พี่น้องครับอีกคลิป ก่อนที่จะ มืดค่ำ <laughs> พี่น้องเห็นเขาไหมครับ เห็นเขาไหมครับ นี่เขาเรียกชาวบ้านเรียกว่าเขาน้อย พี่น้องดูนะครับ เห็นองค์พระ รูปเห็นองค์พระพุทธรูปไหมครับ อยู่บนเขา เรียกว่าวัดป่าบำเพ็ญธรรม แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดเขาน้อย เพราะว่าเต็มไปด้วยเขาพี่น้องดู เห็นเขาเขียว เห็นเขาเขียวเต็มไปด้วยพี่น้องดูครับ โอ้โห เห็นองค์พระเยซูของพี่สุบินอัครชัดบุญสถิตถาวรทีไรโอ้โห พี่น้องเอ้ย <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องศรัทธาทุกคน อยู่ที่ใครจะศรัทธาอย่างไร แต่ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี มีให้พี่น้องเคารพบูชา เรียกว่าทุกความเชื่อเลยพี่น้องดูองค์พระใหญ่นี่ โอ้ท่านโดดเด่นมากเลยอ้าวมา นี่เลย มาเห็นองค์พระเยซูแล้วก็พี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวจะหมุนให้180 องศาเลยพี่น้องดู หมุนให้180 องศาเลย นี่เลยครับนี่ พี่น้องเห็นครับเห็นความสวยงามไหมครับ นี่แหละครับนี่สุสาน <laughs> ที่ทำโมมาที่ทุกคนบอกว่าน่ากลัว เดี๋ยว หมดหน้าฝน เดี๋ยว Toy Kuwan จะมานอนที่นี่ครับคืนนี้นอนศาลาเพราะว่าฝนมันตกไงแต่พอหมดหน้าฝนหน้าหนาวนี่ Toy Kuwan จะมากางเต็นท์ที่นี่เลยครับนี่คือเขาน้อยครับนี่ เขาน้อยกับเขาใหญ่ไม่ได้ต่างกันมากเลยบรรยากาศพี่น้องดู อ้าวเดี๋ยว Toy Kuwan จะไปถ่ายท้ายสายดูนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศท้ายสระโอ้โห เห็นต้นหูกระจง ด่างโอ้โหมันยอดมากเลยนะพี่น้องโอ้ยมาทีไร Toy Kuwan ก็จะถ่ายให้พี่น้องเห็นต้นหูกระจงด่างต้นหูกระจงเขียว กว่าทะลิว <laughs> ดูพี่น้องดู ต้นหูกระจงด่างมันใหญ่มากเลยนะมันแผ่บารมีไง พี่น้องดูถึงเวลามันโตขึ้นมานะโอ้โห ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยงามเลย มันบังสระน้ำเราหมดเลยอ่ะแต่ก่อน Toy Kuwan ถ่ายคลิปนะสระน้ำก็จะ โดดๆเลยแต่ตอนนี้ <laughs> พี่น้องดูต้นหูกระจงมันขึ้นมามันเต็มไปหมดเลยมันบังหมดมันล่างมันยึด ดินนะครับพี่น้องดูสระน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลไหมโอ้ยปลาเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ดูหน้าน้ำเรามีที่เก็บน้ำหน้าแล้งเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำที่จะมาลดน้ำต้นไม้เนาะแม้กระทั่งอนาคตเราสร้างหมู่บ้านวัฒนธรรมเราไม่ห่วงเรื่องน้ำขาดเลย พี่น้องครับนี่เราไม่ห่วงเรื่องน้ำขาดพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ บรรยากาศก่อนตะวันตกดิน พี่น้องครับบรรยากาศก่อนตะวันตกดินโอ้โห นี่คือสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรีที่เป็นสมบัติของเกียวบาวลูกหลานบาโคทุกคนพี่น้องเห็นเขาไหมครับ คนจีนเขามีความเชื่อว่าเขาเขียวนั่นบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่บริเวณนั้น เพราะฉะนั้นความโชคดีของลูกหลานบาโคเราคือมีที่ทำโมมะอยู่ติดเขาหน้าเขาหลังน้ำแล้วแต่จะเรียกนะครับเนี่ยครับสระน้ำเริ่มเทิมเลยก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องเกียวบ่าวลูกหลานบาโคทุกท่านได้ทราบถึงว่าความสวยงามของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย มาทีไรไม่เคยขาดเรื่องรีวิวพี่น้องดูเขา โอ้โห นี่แหละครับนี่ เขาตกเย็นลงมาเขานี่ ตีนเขานี่มันมาถึงนี่เลยนะครับ พี่น้องดูนะครับ ค่อยๆดูตาม Toy Kuwan นะครับ พี่น้องดู โอ้โห เหมือนหัตถ์พระเจ้าคอยโอบอุ้มสุสานแห่งนี้เลยนะครับ โอเคยังไง วันนี้3คลิปแล้วอ่ะ <laughs> แค่รีวิวก็3คลิปแล้ว เพราะมันมีความสุขมากเลยนะครับ พี่น้อง <laughs> พี่น้องดู เห็นสระน้ำมันใหญ่โตไหมครับนี่ เนี่ย Toy Kuwan หมุนให้พี่น้องดูเลยนะครับ นี่สระน้ำนะครับ อันนี้คือทิศเหนือ อันนี้คือทิศตะวันออกนะครับ อันนี้คือทิศใต้เนี่ยครับ แล้ววนมาทิศตะวันตก ครบรอบ5นาทีพอดีเลย ยังไง Toy Kuwan คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ